จะรวยทำยังไง จะสวยทำยังไง จะสูงศักดิ์ทำยังไงนะ รูปงามผิวพรรณงามจะทำยังไง ตรัสบอกไว้หมดนะ อย่างคนจะมีรูปงามผิวพรรณงามเนี่ย พระองค์ซึ่งเป็นผู้ฉลาดในเรื่องของกรรม มีมหากรรมวิภังค์ ญาณในการจำแนกกรรมอย่างละเอียด พระองค์บอกเลยว่า เธอต้องเป็นผู้ไม่มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจ ถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคือง ไม่ฉุนเฉียว ไม่กระฟัดกระเฟียด ไม่กระด้างกระเดื่อง ไม่แสดงความโกรธ ความขัดเคือง หรือความไม่พอใจให้ปรากฏนะ นี่จะเป็นผู้มีรูปงามผิวพรรณงาม น่าดูน่าชมยิ่งนัก จะมีทรัพย์มากทำอย่างไร พระองค์บอกว่าต้องเป็นผู้ที่ให้ข้าว น้ำ ผ้า ยวดยาน ระเบียบของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่อาศัย ประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์นะ จะสูงศักดิ์ทำอย่างไร เช่นละความตระหนี่นะ จะได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ หรือไม่เกียจกันตัดรอนผู้ที่เขาเคารพนับถือกราบไหว้บูชาสมณะหรือพราหมณ์